สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วัน อังคารที่ 7 พฤษภาคม 2567 พี่น้องเมืองบรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลเปิดคลิปที่ 2ต้องขอโทษขออภัยในคลิปบ้านสว่างงัวงามนำเด้อพี่น้องเนาะฝากไปขอโทษแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามชมตะภาพเนาะพี่น้องเนาะงัวงามหลายแต่ว่าราคาถูกเด้อพี่น้องงัวมื้อนี้สนใจตัวใดมีงัวแฝดนำพี่น้องคลิปแรกปล่อยไปแต่ว่าเสียงบ่มีพี่น้องต้องขอโทษขออภัยครั้งหนึงถ้ามีโอกาสสิย้อนกลับไปไทยเพิ่นอยู่ควายงัวแฝดเพิ่นพี่น้องเนาะก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์บ้านสว่างชาแนลนำแน่คลิปที่2พี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับบักผู้น้อยงามๆพี่น้องเนาะ สวัสดีครับขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะลูก แม่หรือผู้
แม่
ควายแม่สาวพี่น้องแม่สาวน้อยงามๆเพิ่นมาจูงไว้อยู่นอกๆมีคนมาถามแล้วบ่ลูก
มีอยู่
มีอยู่เนาะเพิ่นเปิดเท่าไหร่
22,000
22,000แม่สาวน้อยสีสันดีดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนแข้งขาดีเบิดเขาวงเขาเปิดกว้างพี่น้อง สูงได้อยู่100เกือบ130พี่น้องความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นแข้งขาเพิ่น งามอยู่พี่น้อง 22,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง22ได้เนาะลูกเนาะ22นี่พี่น้องเพิ่นมาจากไสเฮ้อลูก
มาจากคำพันแก้วครับ
คำเขื่อนแก้วนี่พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้มาจากคำเขื่อนแก้วงามอยู่เปิดชิปด้วยพี่น้องนี่เปิดชิปกับแม่สาวหน่อยงามราคาก็ถูกๆ 22,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งควายหน่อยควายงาม 22,000เพิ่นเปิดไว้ อ่ะหอยทองกำลังมาสนใจมาแล้วบ่หอยทอง <laughs> ยังอยู่บ่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
092 ครับ
092
605 ครับ
605
3584 ครับ
3584เนาะเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดอ้ออย่างก็กูชุ่มข้ามเขื่อนแจวกูชุ่มพี่น้องอ้อกูชุ่มเพิ่นว่าข้ามเขื่อนแจวลุ่มพุก22นี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้นี่แม่สาวตัวนี้พี่น้องเป็นตาสนใจเป็นตาต่อรองของเพิ่นอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม ย่างยากพี่น้องเดี๋ยวสิออกไปทางนอกอ่ะพาพี่พาน้องไปทางนอก เบิ่งควายทางนอกมีแต่ควายงามเด้พี่น้องเพิ่นผูกไว้ ลางเทื่อเพิ่นก็ได้ขายแล้วลางเทื่อเพิ่นก็มาผูกไว้ซื่อๆนะพี่น้องเนาะมาผูกไว้รอรถ ลางเทื่อก็อาจจะยังบ่ทันได้ขายแต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้องมีแต่ตัวงามพี่น้องอ่ะถ้าตัวใดเพิ่นบ่ทันขายก็สิเปิดราคาให้เพิ่นนำพี่น้องเนาะงามอยู่เพิ่นผูกไว้พี่น้อง แม่นี่งามๆพี่น้องบักใหญ่แม่บักใหญ่สูงเกือบ140เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
ไปผู้เอา
ห้อยเยี่ยม
ฮะ6,500ให้เจ้าซะเจ้าบ่ต่อค่อยเถิกบ่ได้เอาค่อยแม่6,500
225บ่
ฮะ
อ๋อ 26,500
26,500
26,500เด้พี่แม่บักใหญ่พี่น้อง 26,500 เพิ่นคือเตงว่าควายเจ้า <laughs>
เวียนบ่ถือ
โอ้บ่
Giòn 5,000 chắc bạtขายผมดีๆ
เนี่ย
Giòn 5,000 chắc bạtขาย
โอ้ยย้อนบ่ได้ดอก
26,500เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหอยเวียดเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นให้อยู่25เพิ่นให้25พุ่นน่ะ พูดน่ะพี่น้องพูดน่ะงามอยู่เดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันก่อน อ้าวห้อยพ่นได้ขายหลายแล้วบ่ เฮ้ เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ห้อยพ่นกำลังต่อรอง แม่บักงามพี่น้องของห้อยพ่นผู้น่ะงามดีเด้พี่น้อง แม่บักงาม สูง137ได้พี่น้องงามดีโอ้ย140เลย
38 39
โอ้ยพี่น้อง38บวกเลย38บวกเพิ่นว่าต้นโตยาวงามสีสันดีดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่นะโอ้ยเปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่35เพิ่นเปิดไว้30,000กับ5,000เพิ่นเปิดไว้แม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่สาวใหญ่งามต้นโตดีสีสันดีดีพี่น้อง35,000เพิ่นเปิดไว้เนาะ มาจากไส
101ครับ
ร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
065
065
478
ฮะ
478
478
2086
2086พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่งามงามพี่น้องเบิ่งแต่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ผู้ใดอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันๆครับผม ห้อยพ่นกำลังขายควายผู้น้อย
มันเลยกล้วยเป็นเฮ็ดแบบมาอย่างไรเลย
โอ้ห้อยพ่นกำลังขายตัวนี้เว้าขายตัวนี้
อะไรก็ได้เบิด
<laughs> เป็นตาหนาวสิห้อยพ่น เมื่อยแห้งกว่าทานบ่กินข้าวกินน้ำ ฝนตกอยู่บ่อยู่บ้าน
ต้องบอลโตต้องกล้วยรุดเสียต้องไปเอาเพียงว่าดิวัดมือ
เอ้า หาเห็นแล้วบ่หาเห็นแล้วบ่ล่ะ
นี่เดี๋ยวน้ำหามาขึ้นนี่พ่อ
โอ้โอ้เอามันเป็นแม่ลูกกันซะบ่เอ้า
แม่น
แม่ลูกกันนึกว่าแม่สาวตัวนี้
ครับไปโลด
โอ
เมื่อยหลายแล้วก้ล้วยแม่ลูกแม่มันท้องเลย
เมื่อยล่ะ
แม่ลูกบอก
โอ้แม่ก็ท้องแล้วแม่ลูก
ขายกันเลยพอว่า
สุพรรณน่ะ
แล้วบาทขาย
<laughs> อ่ะมันมาเด้อเป็นตาเมื่อยแห้งหลายหอยพ่น
ไป
<laughs> อ่ะ อย่างต่อพี่น้องหอยพ่นเมื่อยหลายว่าซั่นพุ่นนะโอ้บักผู้สายเผือกเนาะอุ้ยเบิ่งแข้งขาตนโตงามงามพี่น้องโอ้ยเต็มดีครับพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้อง ยังนี่หน่อยยกไปเป็นพ่อพันธุ์สายเผือกได้สบายเลยพี่น้องสูง135บวกเลยความสูงเพิ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องงามสายเผือกตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง อุ้ยรอพี่น้องสายเผือกเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะเบิ่งแข้งขาบักพร้าวกว้างพี่น้องหน้าตาเว้ยรอเลยพี่น้องซื้อว่ารอ
เดือนสิงหามก็ครบ2 ปี
อ๋อได้ใส่การได้แหละพี่น้องเดือนสิงหาสิครบ2 ปี อุ้ยพี่น้องต้นโตดี
ลูกชายมังกรขาว
อ๋อลูกเจ้ามังกรขาวเนาะ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบมีเอกสารครบงามของเพิ่นนี่พี่น้องสมพอดังพูดอ่ะเปิดไว้เท่าใดบาทนี่ เปิดไว้เท่าใด
เปิดได้40มังเอาอิหลี35พูดไม่โกหก
สี่ โอ้ ไม่โกหกเพิ่นว่า
เอาตรงๆกันเลย
เปิดไว้ 40,000แต่ว่าบัตรสิเอาต่อรองมาได้เพิ่นว่า ลงมาเท่าใดก็ได้นั่นห้อยเวียดกำลังสนใจห้อยเวียดกำลังสนใจ <laughs> มิตรภาพเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนำ
ขายมิตรภาพ ขายราคามิตรภาพ
ขออนุญาตเบอร์โทรกันครับผม ขออนุญาตเบอร์โทร
ค่ะ
เท่าไหร่เบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์โทร
062
062
578
578
5879
5879เพิ่นมาจากไสเหรอมาจากไส มาจากไส
บ้านคำก้อนตา
โอ้คำพ้นตานี่ตัวนี้คำพ้นตาเลยบันคำเมฆเข้าไปหันเนาะโอเคคำพ้นตาแถวบัน คำฮี่เนาะโอเคทางนั้นเนาะ
ค่ะที่เฮ็ดพ่อพันธุ์เองนั่นล่ะเพิ่นกัน
โอ
สิ้ไปอยู่ระยอง
โอ้เลยเอามาขาย
ก็เลยได้ขายทิม
โอ้อ้าวขอบคุณหลายๆมันมานครับผมผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้อ่ะ อย่างต่อมาหาห้อยซ่าห้อยซ่าสิจูงไปซ้าย <laughs> ห้อยซ่าสิจูงหนีไปใส่
บ่หนีไปไสครับ
<laughs> แม่บักย้ายเบิ่งยืนพี่น้องปาดม่านพร้อมท้องพร้อม
แม่ม่านครับ
เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องเปิดกว้างอุ้ยสูง140ได้เนาะ140ได้อุ้ยท้องพร้อมเพิ่นว่าอุ้ยเบิ่งเพียง
ประกันทอง
ควายห้อยซ่าประกันท้องพร้อมเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนมาก ตาแต้มแจ่มจ้ำสุดยอดเลยพี่น้องควายตัวนี้เปิดเท่าใดห้อยซ่า
เปิดไป55,000
55เพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่พันธุ์เด้พี่น้องท้องพร้อมประกันท้องพร้อมเรียบร้อย55เพิ่นเปิดไว้นานๆที่ออกมาพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สบายเลย55เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาน้องห้อยซ่าเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับผม 094
094
352
352
7230
7230พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับห้อยซ่าได้ราคานี่พี่น้องขอบคุณหลายๆมานครับผม55เด้อพี่น้องนี่งามเบิ่งรอบโตของเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้าย ท้องแล้วเด้อพี่น้องนี่ประกันท้องพร้อมเรียบร้อยราคาประกันท้องพุ่นงามของเพิ่นพี่น้องพุ่นอ่ะสุดยอดสุดยอดอ่ะ ย่างต่อ สวัสดีครับห้อยวัดได้จังได้มากคือใหญ่แท้ อุ้ยพี่น้องใหญ่ แห้งยืนอยู่หม่องสูงแห้งสูงพี่น้อง140บวกได้ต้นโตโอ้ยเต็มเลย140เท่าใด
กดสิขายให้
เออเพิ่นกำลัง หาง ต้นโตพุ่นอ่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องพุ่นอ่ะ โอ้ย140บวกพี่น้องใหญ่ยาวงามดีบ่ดีทองพร้อมเดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดเพิ่นพี่น้องของห้อยวัดบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่ได้มามันคืออุ้ยสุดยอดสุดยอด
นี่เอา
งาม มาฟังราคาเพิ่นพี่น้อง
ง่ายง่าย สุดอ่ะสุดอ่ะสุดอ่ะ บ่
เพิ่นต่อรองภาษาโทรศัพท์ห้อยวัดเปิดเท่าใด
เปิดไว้48,000ครับ
48เพิ่นเปิดไว้บุ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่ห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าใดแล้ว
ฮะ
เพิ่นให้เท่าใดแล้ว
42,000
ว้าย
เอาเลยเดี๋ยวอี
48เพิ่นเปิดไว้ 48เพิ่นเปิดไว้อ่ะสุดแล้วสุดแล้วเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยวัด
สุดอ่ะสุดอ่ะ 096
096
065
065
7691
7691ห้อยวัดบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่เพิ่นได้แม่บักใหญ่มาเปิด
ใหญ่เลย
อุ้ย48เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะ โอเคอู้เนาะงามอีหลีน้ำเลี้ยงดีพี่น้องห้อยเวียดกำลังสนใจเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อห้อยวัดมันมาครับผมห้างของเพิ่นพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นพุ่น งามอีหลีอ่ะ โอ้แม่ลูกว้าวมาแล้วบ่ครับ
มาแล้วครับ
โอ้พ่อเบี้ยวมาแล้วว่าซั่น ของผู้ใดน้อนี่ของผู้ใดห้อยซ่านี่
บ่ฮู้เลยครับ
โอ้เพิ่นพูดไว้แม่ลูกงามๆมาเบิ่งแม่บักใหญ่ตัวนี้บัดนี้โอ้ยลูกผู้ลูกงาม <laughs> ว่าแม่นผู้ใด ห้อยเวนิดนี่ตัวนี้ว่าจังใดก็บอกว่าจังใดก็
บอกมึงจะขึ้นฮอดอบต.
โอ้อยากขึ้นฮอดอบต.อันไปขึ้นฮอดเขาเห็นหยังอบต.ว่าซั่น
อบตมีหญ้าดิ
โอ้ไม่หา โอ้บัก ผู้น้อยกับแม่เพิ่นแม่บักใหญ่สูง140เท่าใด
45ครับ
45บุ้ยแม่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายผู้ใดห้อยเวนิด
ตัวนี้ลูกผมครับ
ลูกกลมสายกลมพี่น้องบุ้ยเบิ่งตนโตแข้งขาเพิ่นพี่น้องห้อยเวนิตการได้มาแม่บักใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น145บวกความสูงเพิ่นพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องห้อยเวนิดได้มาเปิดเท่าใดคมนี่ห้อยเวนิด
66,000ครับ
66เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ค่าเกษตรกร
66ราคาเกษตรกรราคาจำง่ายๆ66ห้อยเวนิดให้ โอเคขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเวนิด
ครับผม093
093
329
329
3601ครับ
3601พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรอง หักแพงแบ่งปัน66เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองเอาลูกไส้งามลูกไส้สายกลมงามของเพิ่นอ้าวตัวนี้มาแต่ใส่เลย <laughs> อ้าวมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณครับ
บ้านสมหวังชาแนล พาพี่พาน้องมาเลาะชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเลาะมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องโอ้มาเบิ่งหอยแหกเกือบบ่เห็นหอยแหกมื้อวานนี่ว่าสิทาหอยแหกมื้อนี้เลาะมาจนเห็นพี่น้องหอยแหกได้มาจังไดมัน ปิดคลิปก็หอยแหกนี่ล่ะอ้าวสวัสดีครับหอยแหกได้จังไดมาเลาะหาตั้งแต่เมื่อวาน
ต่อ
ใช่ก่อ
เป็นต่อราคา
โอ้เพิ่นกำลังต่อราคากันแม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกแม่งามงามเพิ่นกำลังต่อราคากันพี่น้องพูดน่ะ งามแม่สูง145บวกความสูงเนาะ140เท่าใดหอยแหก
145
145เลยพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามเพิ่นกำลังต่อราคากันหอยแหกเปิดไว้เท่าใด
เปิดไป70,000ครับ
70,000โอ้ยเพิ่นเปิดไว้70,000ได้พี่น้องลูกแม่ลูกงามงาม
ลูกแม่ลูกโอ้ยแม่145ครับ
แม่145ลูกสาวก็งามงามพี่น้องเบิ่งต้นโตต่อรองราคาได้70เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ75บ่
ครับ
75เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน ห้อยวิทย์นี่บ่เดี๋ยวมาต่อ
ครับครับ
ห้อยวิทย์เพิ่นมาให้เท่าใด
เพิ่นให้65
โอ้ยมาคือให้หน่อยห้อยวิทย์ควายบักงามหนึง <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
062
062
485
485
4970 70
4970ห้อยแหกบ้านล่องน้ำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานีเปิดไว้75เนาะแม่ลูกลูกงามพี่น้องห้อยประวิตรกำลังมาต่อรองขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานเด้อ
ครับผม
<laughs> มาหลายไทยถ้ำห้อยประวิตรซื้อควาย
โอ้ครับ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 ซื้อตัวนี้แหละครับนี่
อุ้ยห้อยประวิตรนี่บ่ซื้อตัวนี้อุ้ยได้ควายงามไปห้อยประวิตร
ว่ามันงามเลยครับ
งามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ เอาไปร้อยเอ็ดจากอุบลเอาไปร้อยเอ็ดบ่อุ้ยเอาไปงามอยู่ร้อยเอ็ดควายงาม
ครับผมครับผม
สุดยอดมันหมานเด้อเอาไปต่อยอดก็ให้ได้กำไรเด้อห้อยประวิตรเด้อ
ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผม
อันห้อยโอ่งก็ให้ได้กำไรหลายๆผู้ขายอ้ายซื้อน้องกับอ้ายซื้อกันอ้าวมันหมานทั้งสองคนขอบคุณหลายๆครับผม
ซื้อเข้าไปซ้ายนี่ล่ะ ครับผมครับผม
อุ้ยหอยฟางมาเบิ่งเขาควายหอยฟางมื้อวานบ่ได้เบอร์โทรหอยฟางมื้อนี้มาเอาเบอร์โทรนะเพิ่นแม่เขานี่เท่าไหร่
23,000
23,000 บาทพี่น้องแม่เขา โอ้แม่ลูก 23,000 ลูกผู้ตาเขาเพิ่นก็ขายได้บักหลายแล้วตัวนี้เบิ่งติล่ะพี่น้องเขามันปาดพี่น้อง ตาเขามันก็พอแห้งล่ะ 23,000 แม่ลูกลูกผู้พี่น้องแม่บักใหญ่ของหอยฟางพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเนาะเบิ่งตาเขาเพิ่นก็พอแห้งพี่น้องพูดอ่ะแต่ว่าลูกชายงามเลยพี่น้องลูกชายงาม โอ้กำลังสิขายแล้วฟ้าวโทรมาเพิ่นว่าเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยฟาง
064
064 686
686 1270
1270ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องถ้าโทรมาซะสิขายเบิดก่อนเพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อหอยฟางเด้อ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้องเนาะคอยพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดี